วันนี้จะมาสาธิตการทาบกิ่งนะครับ โดยการนำต้นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ นี่นะครับต้นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ต้นนี้นะครับ ครับ แล้วก็มาเสียบกับ กิ่งพันธุ์ ดีนะครับ ต้นนี้นะครับก็ บังเอิญว่า โดน โดนกล้วยนะครับต้นกล้วย ทับนะครับแล้วก็ เลยแตกกิ่งก้านเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ผม เสียดายครับเสียดายกิ่งนะครับอ่าตอนนี้ก็ไว้กิ่งหลักไว้แล้วนะครับนี่คือกิ่งหลักนะครับอ่า และกิ่งด้านข้างพวกนี้ผมก็จะนะครับนี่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 กิ่งด้านข้างหมดเลยนะครับหนึ่งสองสามกิ่งนี้ผมจะ ทำการเสียบข้าง นะครับ หรือว่าอ่าไม่ใช่เสียบข้างครับทาบกิ่งนะครับ อ่าทาบกิ่งด้านข้างนี้นะครับทาบกิ่ง โดยใช้ต้นพันธุ์พื้นเมืองนะครับมาทาบ ก็สำหรับกิ่งหลักผมก็ไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้ เขา เสียกิ่งเปล่าๆนะครับกิ่งพวกนี้กิ่งดูแล้วสวยนะครับผมก็เลย มาเสียบ มาทาบกิ่งนะครับมาทาบกิ่ง วิธีการนะครับก็มาใกล้ๆนะครับขออนุญาตเอากล้องมาใกล้ๆเลยนะครับ นะครับ เอากล้องมาใกล้ๆนะครับ วิธีการก็คือ เอ่อเดี๋ยวผมจะ เอาต้นนี้นะครับมา เทียบก่อนนะครับอ่าเราก็ตั้ง ตั้งตั้งตั้งโคนต้นเลยนะครับผมตั้งไว้แล้วนะครับนี่นี่นะครับ เอาเอา เดี๋ยวนะครับโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับผมก็เอาต้นนี้ครับมาตั้ง เทียบเคียงไว้เลยนะครับ อ่านะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ ต้นนี้นะครับตอนนี้ก็บังอยู่นะครับ อ่าใช้กิ่งนี้นะครับมาทาบ ก็ดูตำแหน่งนะครับดูตำแหน่งก็ คงประมาณนี้นะครับ วิธีการเดี๋ยวท่านคงไม่เห็นเดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องมาใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ อ่าทางนี้เห็นนะครับนี่นะครับ กิ่งก็คือเดี๋ยวผมจะมาทาบตรงนี้ นะครับทาบกิ่งนี้ วิธีการก็คือเดี๋ยวนะครับ ก็ เอากิ่งเอาใบออกก่อนครับใบที่เกะกะนะครับ อ่านะครับ อันนี้คือต้น ต้นกิ่งพันธุ์ดีนะครับ นี่ต้นพื้นเมืองนะครับ เราจะต้องเอ่อทำแผล ต้นพันธุ์ดีก่อนนะครับ โดยการ เห็นไหมครับนี่ มีหญ้าอยู่นะครับเดี๋ยวเอาดอกหญ้าออกก่อน เอามาใกล้ๆเลยปึ๊ชนะครับ อ่านะครับ นี่คือ กิ่งพันธุ์ดีนะครับผมก็จะต้อง ทำการ ปาด แผลเข้าไปนะครับ ปาดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เอาประมาณพอ ถึง ท่อเนื้อเยื่อข้างในนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่านะครับ ประมาณ ปื๊ดนะครับประมาณ เอาพอถึงท่อเนื้อเยื่อนะครับท่านจะเห็นว่า ข้างในจะเห็นเป็นท่อเนื้อเยื่อเขียวๆนะครับนั่นนะครับ เห็นไหมครับเขียวๆนะครับ นี่นะครับ ให้พอได้ถึงเนื้อเยื่อเจริญเขียวๆข้างใน นะครับข้างในนั้น นะครับ เสร็จแล้วต่อไปนะครับ ก็ ทำการ กดมีดเฉียงๆนะครับเพื่อให้ เป็นลิ่มเพื่อเราจะได้มาเสียบนะครับ นี่นะครับเอาออกมานะครับ เสียบอ่านี่นะครับ แผลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ บังอยู่นะครับนี่แผลลักษณะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นลิ่มข้างในนะครับ จากนั้นเราก็เอาต้นนะครับมาเทียบดูนะครับ นี่นะครับต้นมาเทียบดูก็ประมาณนี้ ก็ลิ่มก็ประมาณนี้นะครับเราก็ตัดเลยนะครับ ผมก็จะทำการตัดนะครับ ตัดเลยนะครับปึ๊ด โอเคนะครับ แล้วจากนั้นก็ ปาดนะครับ เมื่อกี้เราก็ต้องวัดประมาณนะครับประมาณนี้ โอเคนะครับประมาณนี้แล้วก็ปาดประมาณ เท่ากันก็คือประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ปาดแผลไปเลยให้เข้าถึง เนื้อเยื่อเจริญนะครับ เนื้อเยื่อ อ่าข้างในนี่นะครับที่เห็นนี้นะครับ อ่าท่านเห็นเขียวๆอ่อนๆนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ลบด้านหลังหน่อยนะครับลบด้านหลังนี้นะครับ อ่านะครับให้เป็นปากฉลาม เพื่อที่จะเสียบนะครับเดี๋ยวจะเราเราจะเสียบ โอเคนะครับ นี่เป็นประมาณแบบนี้นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับนี่นี่นี่คือด้านหลัง นะครับนี่นี่ด้านหลังแบบนี้นี่คือด้านหน้านะครับ แล้วก็เอามานะครับมาตั้งไว้เลย อ่านะครับมาตั้ง นะครับตั้งตำแหน่งเสร็จแล้วก็ทำการ เสียบเข้าไปนะครับนี่ ทับเข้าไปเลยนะครับ ปื๊ดอ่านะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ อ่าให้เขา อยู่ตำแหน่งพอดีนะครับ อ่านี่นะครับ ให้เข้ากันพอดีนะครับ จากนั้นเราก็เอา พอเห็นไหมครับ มันก็จะเข้ากันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะ เอ่อเห็นไหมครับ เดี๋ยวบังอยู่นะครับ บังไหมครับเอ้ยชุดในนะครับ พอเห็นนะครับ นี่นี่ตรงส่วนนี้ นะครับ มันก็ห่างอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะกดนะครับ กดส่วนนี้ให้ติดกันนะครับ ตอนนี้ดูนี่นะครับ มันเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยที่เราทำริมไว้ เดี๋ยวเราก็พันแล้วก็มันจะแน่นติดกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะติดกันเลยเดี๋ยวนะครับ โอเคผมก็จะลงมือนะครับ เอาผ้าเทปพันนะครับ อ่าเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ลงลงมือพันนะครับ พันจากข้างล่างนะครับ นี่นะครับจากแผลข้างล่างนี้ พันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พันเหมือนกับเราเสียบยอดนะครับ แต่นี่เป็นการ ทาบกิ่งแบบ ตัดแล้วก็เสียบเข้าไปในลิ่ม นะครับ โดยการ เปิดปากแผล ทั้งกิ่งพันธุ์ดีแล้วก็ ต้นพื้นเมืองนะครับ เปิดทั้งสองด้านแล้วก็ ใช้ผ้าเทป นะครับ พลาสติกพัน แล้วก็พยายามกดให้เขาแน่นนะครับ ให้เขาแน่นให้เข้าหากัน ให้แผลติดกัน แล้วก็พันนะครับ พันอย่างนี้นะครับพันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้ <coughs> นิ้วมือนะครับ บังคับนะครับบังคับปรับให้เขา ประกบติดกันนะครับให้แผลได้ตรงกันท่อ ท่อน้ำท่ออาหารนะครับที่ที่ผม เอ่อให้เชี้ท่านดูเมื่อกี้นะ ไอ้ตรงเขียวๆนะครับพยายามบังคับ นะครับบังคับให้เขาใช้นิ้วมือนะครับ บังคับกดให้ตรงกันนะครับ ครับกดให้ตรงกันเลยนะครับ ก็พันไปเรื่อยๆนะครับพันจนถึงข้างบน นะครับ <coughs> อันนี้ส่วนบนสุดนะครับที่เป็นลิ่มที่ นี่นะครับที่เป็นลิ่มที่ ผมทำไว้เมื่อกี้นะครับ ก็พันไปเรื่อยๆนะครับ คือเราป้องกันไม่ให้น้ำเข้านะครับถ้าน้ำเข้า แผลนะครับแผลก็จะเน่านะครับวิธีนี้เราจะได้ต้น ทุเรียนพันธุ์ที่ ได้ต้นโตนะครับเพราะว่า เราได้จากกิ่งที่ สวยนะครับทรงสวยทรงใหญ่นะครับ พันขึ้นพันลงได้แล้วทีนี้นะครับไม่เป็นไรแล้ว แต่ตอนตอนแรกเราจะต้องเอาจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับเพื่อที่จะ ป้องกันน้ำเข้า เป็นการ ขยายพันธุ์ทุเรียนแบบ ทาบกิ่ง อีกหนึ่งวิธีง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยมาติดตามผลนะครับ